วัสดุพลาสวูด die-cut เป็นตัวหนังสือแปะบนแผ่นวัสดุคอมโพสิตนะครับ มาดูขั้นตอนการทำนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าแผ่นวัสดุเนี่ย มันจะมีความนิ่มนะครับ จริงๆสามารถกรีดกับคัตเตอร์ หรือว่าสามารถตัดกับเลื่อยฉลุได้นะครับ แต่เพื่อลดขั้นตอนนะครับ ผมก็จะใช้เครื่องจักรในการฉลุนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องจักรก็สามารถที่จะเอาเลื่อยฉลุ สามารถฉลุแผ่นวัสดุตัวนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับ เมื่อเราฉลุแล้วเราก็ต้องเอาแบบลงไปแปะบนวัสดุพื้นหลังนะครับ แล้วก็เอาตัวหนังสือเนี่ยไปใส่ในช่องอย่างง่ายๆเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆระวังนะครับว่ากาวที่เราหยอดไปเนี่ยมันอาจจะเยอะเกินไปจนทำให้กาวเนี่ยมันไหลออกไปติดแผ่นแผ่นแบบด้านข้างได้นะครับ เพื่อนๆให้เพื่อนๆหยอดน้อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆกด อย่าพยายามกดแรงเกินไปไม่งั้นกาวมันจะไหลออกด้านข้างนะครับ ก็ใส่ตามแบบเลยนะครับ ง่ายๆ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีแผ่นแบบตัวนี้มันจะทำให้ตัวอักษรเราเนี่ยเอียงนะครับ ดูแล้วไม่สวยครับ วัสดุพลาสวูดเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันนิ่มนะครับ แล้วก็มันโดนน้ำเนี่ยไม่โค้งงอ แล้วก็ราคาไม่แพง แผ่นวัสดุที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นแผ่นวัสดุ ห้ามิลนะครับ ขนาดแผ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนคูณสองร้อยสี่สิบ เซนเนี่ยจะขายกันอยู่ที่แผ่นละห้าร้อยบาทนะครับ ไม่เกินหกร้อยบาทนะครับ เราก็จะสามารถมาฉลุกับด้วยฉลุได้อย่างง่ายดาย ก็คือจะดีกว่าไม้กระดานอัดนะครับ ซึ่งวัสดุตัวนี้มันจะมีส่วนผสมของพลาสวูด พลาสวูดเนี่ยก็คือมีพลาสติกผสมกับไม้นะครับ ข้อดีของมันอีกอย่างก็คือมันไม่ขึ้นรานะครับ คือไม่โก่งงอแล้วก็ไม่ขึ้นรานะครับ แล้วก็ไม่บิดเบี้ยวได้นะครับ เป็นวัสดุที่ดีมากแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ อยากให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้ทำป้ายประดับร้านดูนะครับว่าป้ายเราเนี่ยสามารถทำเองได้นะครับ ไม่ต้องไปง้อร้านป้ายบางร้านที่มันมีราคาแพงนะครับ ก็ต้นทุนป้ายตัวนี้ถ้าเราทำเองนะครับ หลักๆแล้วผมว่าไม่น่าจะเกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ว่าถ้าไปทำตามร้านป้ายเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่คงจะราคาหลายพันอยู่นะครับ เพราะว่าร้านป้ายเขาก็จะมีค่าจัดการร้าน ค่าอุปกรณ์ ค่าลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ หรืออาจจะรวมไปถึงค่าติดตั้งด้วยนะครับเสร็จแล้วครับ มาดูกันครับว่าเวลายกแผ่นออกมาแล้วเนี่ยจะสวยไหม อ่า เปิดแล้วนะครับ โอ้โห อย่างสวยนะครับเพื่อนๆ เอาวิธีไปลองทำกันได้นะครับ สวยมากครับผม